หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวว่า สุนัขหรือแมวที่มีคนเลี้ยง ไม่ว่าเจ้าของจะยากดีมีจน ให้ข้าวเหลือหรืออาหารดีๆ ขอให้มีคนเลี้ยง นั่นหมายถึงเขาใช้กรรมครบ500ชาติแล้ว ทานบารมีเขาให้ผลแล้ว เขากำลังใช้เศษกรรมในภพเดรัจฉานชาติสุดท้ายอยู่ ภพต่อไปของเขาคือมนุษย์และเทวดา ขอให้พวกเราทาสหมาทาสแมวทั้งหลายจงภูมิใจเถิดว่าพวกเรากำลังเลี้ยงเทวดาตัวน้อยๆอยู่ ส่วนตัวแล้วเชื่อที่หลวงพ่อท่านพูดค่ะ และไม่ต้องรอไปเกิดชาติหน้า ชาตินี้
มันก็เป็นลูกเทวดาแล้วค่ะ โอ้โห ขี้ก็มีคนตักให้ นอนห้องแอร์เย็นฉ่ำเหมือนอยู่บนสวรรค์ มีทาสคอยหวีขนทำความสะอาดให้ทุกวัน อาหารก็ต้องกินอย่างดี กินแคตตี้บอสแพลตินัมโน่น ไม่เค็มบำรุงขนโซเดียมต่ำเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกและฟัน สารอาหารครบครบดูดซึมง่าย ในขณะที่แมวกินแคตตี้บอสแม่มันกินมาม่าบริหารไตทุกวันค่ะ อาหารแมวเกรดพรีเมียม คนกินโซเดียมสำเร็จรูป แมวนี่แหละคือผู้มีบุญญาธิการแท้ๆ